สร้างพระกัน
เนาะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอับคุณนะ
บ
เป็นประเพณีของเราฮะวันนี้คุณชัญญาเนาะตอนนี้เราเห็นในข่าวสดหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกช่อง
คะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอาชัญญาไปออกหมดเลย
ราชินี
ฉันขอทวงสิทธิ์ฉันคืน
นี่
เด็กปั้นฉัน นะ
นะครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งคนคุณแตงพงศกร
นี่ฮะมาใหม่ล่าสุด
นะ วันนี้เป็นไพ่นะฮะไพ่จิตสัมผัสกับไพ่รูน
ไพ่รูน ครับ
มาดูสัก12ราศีเหรอลูก
ครับ
12ราศีเนาะละครไม่มีต่อเนาะวันนี้เนาะ
12 ราศีครับ
โอเคลูกโอเคโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับพักสักครู่ครับ
ละครมี
สนับสนุนโดยสบู่มาดามหลุย
ลิต้าเลือกเอเลเซ่บำรุงผิวหน้า หาซื้อได้ที่7-Eleven และ Beauty Shop ทั่วประเทศ
ต่อให้ยุ่งจนต้องซักกลางคืน ผ้าก็ยังขาวสว่างสดใส ช่วยลดกลิ่นอับ นี่เลย Omo Plus Secret Bright ช่วยลดกลิ่นอับแม้ซักกลางคืน หอมนาน มั่นใจ
ตรุษจีนนี้ลดสูงสุด 45% วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
เมืองไทย ของอร่อยเยอะ ขอแนะนำสก๊อตคอดี้พุงทลาย อร่อยดื่มง่ายได้ทั้งน้ำทั้งเนื้อ มีส่วนผสมของพุงทลาย ใหม่สก๊อตคอดี้
ไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันอาจทำให้ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย หยุดทำร้ายผมขาดร่วงด้วยใหม่ Dove Micellar Anti Hair Fall เนื้อแชมพูใสผสาน micellar และแคลเซียม complex ช่วยฟื้นบำรุง
เส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรง ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง 98%ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ใหม่ Dove
ขอต้อนรับค่ะพี่ออนออนอนงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมงลง
นี่สวัสดี
ไม่ใช่แค่ออร่าจากมงกุฎนะ แต่ออร่าจากผิวพี่ออน
จริงนี่เลยค่ะ
มากเลยค่ะ
มาพร้อมโปรดีๆ ราคาเต็มคือ 4,000 กว่าบาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 999 บาท แล้ว 80 สายเท่านั้นนะคะ จะได้รับปีเสียไป 1 เส้นแบบนี้ ทั้งหมดค่ะ ราคาเต็มเลยคือ 4,000 กว่าบาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 999 บาทสวยแบบ
โท
มงลงแบบพี่ออนเลย แล้วแป้งออนอนงมีนวัตกรรมในการผลิตคือมัลติซอลมัลติซอลคือเนื้อแป้งเนี่ยจะมีโมเลกุลเล็กทาไปแล้วเนี่ยปกปิดปกป้องบำรุงผิวในขั้นตอนเดียวเลย
ออนอนงแป้งที่นางงามเลือกใช้เท่านั้นค่ะ ทั้งหมดนี้ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น โทรเลยนะ ช้าหมดอดหน้าปังแบบมงลงค่ะ
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึง 30 มิถุนายน 2566 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ Clear ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนิสัยทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บ3ซอง จุฬาเฮิร์บ
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี
ความจริงเป็นประเพณีของรายการแฉนะฮะที่เราต้องเรียกว่าชัญญามาดูกี่ปีติดแล้วอะ
ปีที่9มั้งคะ
ก็ตั้งแต่สตูเก่าอ่ะ
ใช่ไหมคะ
8 ปีครับแต่ก็ขึ้นถือว่าปีที่9จริงของช่องนะฮะน้องแตงก็เคยมาเปิดตัวการเป็นหมอดูที่รายการแฉนี่แหละ
ครับผม
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้เราจะเอาทั้งศาสตร์ไพ่ยิปซีแล้วก็